โอ้
เอาเททิ้ง โอ้โห พร้อมเล่นสงกรานต์ยังลูก พร้อมยัง
ทำแล้ว
พร้อมแล้ว จะไปเล่นที่ไหนครับ
ฉีดฉีดฉีดกล้องนั่งอยู่
ฉีดที่ไหนลูก
ฉีดฉีดกล้องนั่งอยู่
เอาฉีดเลย ฉีดต้นไม้ไป ไปฉีดต้นไม้ไป ฉีดต้นไม้ ร้อนร้อนไปฉีดต้นไม้แม่เลยโน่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 ฉีดเลย ตรงนี้ตรงนี้ร้อนร้อนไม่ไปตรงนู้น ตรงนี้ตรงนี้ฉีดตรงนี้ครับ ฉีดตรงนี้ โอ้โห อู้เก่งจัง
ฉีดน้ำอ่ะ
ฉีดน้ำ ใครซื้อให้ ใครซื้อให้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เรียก
โอ้โห เดี๋ยวเล่นสงกรานต์แล้วยังลูก พร้อมยัง
แล้ว
พร้อมแล้ว โอ้เก่งจัง
แบบอืม
น้องออสการ์พร้อมแล้ว
ได้
มีปลาหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ปลาไม่มี รดต้นไม้เลย รดต้นไม้เลย
เออฉีดได้
ฉีดได้แล้ว
อืมบ้าเปล่า
มีปลาหรือเปล่า
บ้าป้าหนุกเปล่า
มีปลา ปลาหางนกยูง ไม่ใช่ปลาดุก โอ้โห
ฉันกินน้ำเปล่าฉันดีนะ
โอ้ พร้อมเล่นสงกรานต์แล้วเหรอลูก
กันแล้ว
พร้อมเล่นสงกรานต์แล้ว โอ้โห ได้ปืนฉีดน้ำเท่จังเลย เอ้าฉีด